กัปตันการ์ดสวัสดีครับพี่เองครับผม
สวัสดีครับพี่ปิ้นครับ
อ่าวันนี้มาอยู่กับ
วันนี้แปลกตาหน่อย <laughs> ปกติคนตรงนี้จะเป็นพี่นุก
<laughs> ใช่
อ่าเดี๋ยววันนี้เป็นพี่เอสมาเอง เพราะว่าวันนี้เราจะอยู่กับการ์ดตัวใหม่
อ่า
อ่าได้ใช้จริงๆด้วย <laughs> ก็คือโคนันเอก็คือจะเป็นการ์ดตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลย
<laughs> โคนันครับผม ใช่
<laughs> ลำบากไหม
ทำทำแบบคิด
<laughs> ลำบาก ก็คือหลายคน request มา หลังจากที่เรามีการโพสต์ทางหน้าสื่อออนไลน์ไป
ครับผม
หรือก็คือทางแฟนเพจเองอะไรอย่างนี้
ครับผม
บอกว่าสอนเล่นหน่อยครับ
อ่า
วันนี้เราก็จะมาแกะให้ดูว่าข้างในมีวิธีเล่นเราไปอ่านเองได้นะ <laughs> โทษโทษโทษ
<laughs> อันปิดคลิปเลยนะ
ก็คือเราจะมาสอนเล่นเจ้าการ์ดโคนันนั่นเองอ่า
ครับผมมาก็อาจจะแบบแบ่งเป็นสอง part นี้เราอาจจะมาอธิบายก่อนเพราะว่าบางคนที่เข้าไปดูตัวสอนเล่นมาแล้วก็อาจจะแบบงงๆกันอยู่บ้างเราก็จะมาอธิบาย
ใช่ เจ้า ใช่เพราะว่า ใช่ เพราะว่าเขาเป็นศัพท์เฉพาะทาง
<laughs> ใช่ครับผมใช่
นิดนึง เราก็จะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆสำหรับการเล่นการ์ดโคนันนั่นเอง
ครับผม
ใช่ครับ หลายคนอาจจะเกิดมีคำถามว่าตัวการ์ดเป็นภาษาญี่ปุ่น
อืม
อ่าจะอ่านเล่นได้ไหมเข้าใจไหมจริงๆ มีคำแปลเวอร์ชันภาษาไทยแล้ว
ครับผม
ก็คือต้องขอบคุณทางเพจของ After B อ่าที่เขาให้ข้อมูลด้านอ่าตัววิธีการเล่น
After B อ่า
แล้วก็
แล้วก็คำแปลการ์ดต่างๆแปลได้ดีมาก
คำแปลการ์ดต่างๆใช่ครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกคลิป
อ่าใคร
battle เนี่ย insert จะเป็นภาษาไทยแน่นอน
ใช่ครับผม
ใช่ครับ บอกเลยว่า <laughs> เพียบเลย
<laughs> ทำเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่แต่ไม่เป็นไรครับผมเพื่อทุกคนจัดไป
ใช่แต่ว่า ใช่รอติดตาม รับรองว่าทุกคนจะดูแล้วเล่นเป็นเข้าใจแน่นอน
ครับ ครับผม
เรามาเริ่มที่วิธีการเล่นก่อนเลยดีกว่าครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวการ์ดก่อน
อ่า ครับ
ตัวการ์ดโคนันครับจะมีการ์ดอยู่สี่ประเภท
สี่
ใช่
เป็นของที่เนี่ยอันนี้ผมโชว์โชว์โชว์ให้ดูอ่าเนี่ยมันจะมีครับผมโชว์ไว้ก่อนเลย
อ่าโชว์โชว์โชว์เดี๋ยวเราขึ้น insert อยู่แล้ว <laughs> ใช่ครับ ก็คือเขาจะมีการ์ดประเภทแรกเลยที่จำเป็นมากๆ
ครับผม
ก็คือ partner
ใช่
เปรียบเสมือนคู่หูของเรา
เป็น leader
เป็น leader
ยืนโชว์เลย
ใช่ครับ ตัว partner ก็คือจะยืนโชว์ไว้ว่าเราเล่นการ์ด deck สีอะไร
ครับผม
อ่าตัว partner ก็จะมีรายละเอียดตามที่เราจะขึ้น insert นี้เลย
อ่า
ปึ้ง ก็คือจะมีสีของการ์ด ชื่อของการ์ดอ่าตัว
ครับผมตามที่เห็นเลย
ความสามารถ
อืม
ต้องบอกก่อนว่า partner ทุกใบณตอนนี้นะ
เทคเดียวกันหมดเลย
ความสามารถเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นก็คือเขาจะมีตัวละครให้เราเลือกเนี่ย
ใช่แล้ว
เป็น partner ได้แทบทุกคน
ก็คือตามที่ชอบก็จะอาจแบบถ้าแบบเราอยากเล่นอันนี้แต่ว่า
ใช่ครับ
partner ไม่ใช่อันนี้ถ้าเป็นการ์ดเกมอื่นมันจะเป็นแบบนั้นเออ
ใช่ใช่ แต่ว่าเจ้าโคนันเนี่ยเขาจะมีตัว partner มาให้เราเลือกได้หลายรูปแบบเลย
ครับผม
อ่าอย่างเจ้าจริงๆสีฟ้าก็จะมีเป็นตัวละครหลัก
ครับผม
ผมเห็นหลายคนก็คือใช้ partner เป็นคุณลุงโมริโคโกโร่เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทุกคนชื่นชอบ
อ่า ครับผม
หรือเปล่า ชอบแหละ
ชอบละมั้ง
ชอบแหละอ่ารายละเอียดก็จะมีตามนี้เลยครับ ชนิดของการ์ดคือเป็น partner เป็นชื่อ
อืม
อ่าแล้วก็จะมีความสามารถมี rarity นะครับ แล้วก็จะมีค่า แอล พี หรือก็คือค่า logic point
Logic Point นี่คืออะไรครับเนี่ย เริ่มมาแล้ว เริ่มคำศัพท์ของเกมแล้ว
อ่าคำศัพท์แปลกๆเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีคำอธิบายก็คือเขาเป็นพลังในการสันนิษฐานการ์ดที่มีอยู่อ่าก็คือถ้าเกิดเราทำการสันนิษฐานหรือเราเก็บคะแนนแล้วกันอ่ะ
อ่า ครับผม อืม
logic point เป็นเหมือนค่าคะแนนที่เราเอาไว้สำหรับเก็บเพื่อชนะเกม
ครับผม
อ่าโดยแต่ละตัว partner เนี่ยค่า logic จะเท่ากันหมด
อืม
แต่ว่าตัว character บางตัวจะมี logic ที่มากขึ้นอ่า
มากขึ้น อ่าก็คือเก็บได้มากขึ้น เก็บได้มากขึ้น
ใช่อันนี้ก็คือตัว partner มา
ครับผม
ถัดมาครับตัว character ครับพี่เอส
อ่า character ครับผม อ่า จะเป็นตามภาพเลย จะหน้าตาคล้ายๆเจ้า leader เลย แต่ว่าตรงที่เป็นตัว
ใช่
P ด้านซ้ายบน จะเป็นค่า cost <laughs> ใช่เป็นค่า
จะเป็นค่าค่า cost อ่า
cost ในการเล่นของการ์ดตัวนั้นๆครับผม
ใช่ครับ
ไอ้จะเห็นว่าในรูปเนี่ยก็จะเป็นคุโรชินิจินะครับผม
ใช่คุโดชิดิ
ทางขวาล่าง แอล พี
การมีเหมือนกันเลขสองอ่า
อ่าจะเป็นเลขสองแล้วอ่าก็อย่างที่บอกไว้ว่ามันจะไม่เท่ากันนะอ่า
ใช่ แต่ว่าก็จะมีเพิ่มขึ้นมาจากตัว partner ก็คือเป็นค่า เอ พี
ครับผม
หรือก็คือค่า Action Point
ใช่แล้ว
อ่าซึ่ง Action Point เนี่ยจะเอาไว้สำหรับการ Contact กับตัว character ฝ่ายตรงข้าม
contact
ก็คือตี
ภาษาใหม่ไปแล้ว อันนี้คือตีฟาดกัน
<laughs> ภาษาแปลง่ายคือตีเป็นค่าพลังเดียว
เออก็คือโคนันบอก contact
ใช่
ภาษาคนเราคือตี
ตี <laughs> ก็คือเป็นค่าพลังที่เอาไว้วัดเวลาเราตี character อีกฝ่ายนั่นเองอ่า
ใช่ครับผม
ถัดมาครับ อันนี้ก็คือ character จริงๆมีแค่นี้เลย
ครับ
มันคล้ายๆ partner
ใช่เหมือนแทบจะเหมือนกันเลย
ถัดมาครับ แทบจะเหมือนกันเลย ก็คือการ์ดอีเวนต์อ่า
อ่า อีเวนต์นี้เริ่มหายไปเยอะแล้ว
อ่าถ้าเราเล่นโปเกมอนอีเวนต์ก็เหมือนเทรนเนอร์อ่าก็คือเป็นการ์ดอีกประเภทหนึ่งที่เอาไปใช้งานครับ
เทรนเนอร์ ครับผม
ก็คือจะไม่ไม่ใช่การ์ดที่เราเอาไปวางไว้บนบอร์ดใช้แล้วก็จะ
บนบอร์ดใช้แล้วก็ทิ้งไปเลย
ใช่ทิ้งไปเลยเหมือนเทรนเนอร์เลยอ่าภาษาโปเกมอนคือเหมือนเทรนเนอร์ก็คือจะมีชนิดของการ์ดสีของการ์ดครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว ครับผม
แล้วก็ตัวค่า cost
มีค่า cost อ่า แล้วก็ตรงอื่นอย่างเช่นพวก
ใช่ครับ
เอ พี แอล พี ก็ไม่มีอ่า
ไม่มีละใช่
เพราะว่าใช้แล้ว drop ทิ้งไปใน
ใช่ใช่แล้วทิ้งไป
ทิ้งไป
ใช่ครับ ทีนี้มันจะมีอีเวนท์ที่เป็นประเภทสำหรับไว้เซตที่ตัวละคร
อ่าก็คือไอเทมสวมใส่ <laughs> ใช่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 
อ่าก็คือ item ติด <laughs> item ติดโปเกมอนนั่นเอง ก็คือใช้เสร็จปุ๊บเขาก็จะไปแปะไว้ที่ตัว character ตัวนั้นนั่นแหละ
ครับผม ไปอยู่ข้างใต้ เอาไว้ buff นะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ถัดมาอันนี้เป็นการ์ดที่ต้องบอกว่าเป็นเหมือนตัวการ์ดที่จะทำให้เราชนะเกมนี้ แล้วก็ข้อจำกัดเรื่องการจัด deck ก็คือการ์ดคดี
ครับผม อ่า เป็นแนวนอน
เป็นการ์ดแน่นอน ซึ่งตัวคดีเนี่ยอ่าเราต้องบอกก่อนคดีกับ partner จะไม่อยู่ใน deck
ใช่
อ่าคดีกับ partner จะถูกแยกออกมา
ต้องบอกว่าเป็นการ์ดที่ตอนเริ่มเกมอ่ะ มันจะโผล่มาอยู่ข้างนอกเลย ให้ฝ่ายเห็นเลย
ใช่จะโผล่มาอยู่ข้างนอกเลย ตัวคดีจะสังเกตว่าเขาเป็นการ์ดแนวนอน มุมซ้ายบนคือสีใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือเป็นข้อจำกัดว่า deck เราอ่ะจะใช้การ์ดสีอะไรได้บ้าง
อ่า
ก็คืออย่างนี้ ในรูปเป็นสีฟ้าก็คือ deck เราจะต้องใช้การ์ดสีฟ้าได้เท่านั้น
แล้วในบล็อกตอนนี้มีแบบสองสี มีสามสี ห้าสีอะไรอย่างนี้แล้วยังครับผม
มีสองสีแล้วอ่ามีสองสีแล้ว
อ่าเป็นการบอกว่าเนี่ย deck เนี้ยเราจัดได้สองสีเลยนะ
ใช่
เออ
โอเคครับ ตัวรูปแบบก็คือจะง่ายมากเลยสำหรับการคดีครับ ก็คือมีแค่สีมุมซ้ายบน
ครับ
อ่า มีรหัสของการ์ด แล้วก็มีตัวเลเวลของคดี
ครับผม
จะสังเกตว่ามีเลขเจ็ดกับเลขหก
อ่ะ
ก็คือจะแตกต่างกันตรงที่ว่าสำหรับคนเริ่มก่อนเริ่มหลังนั่นเอง
ใช่แล้วสีแดงก็คือคนเริ่มก่อน
อ่า ใช่ครับเลเวลเจ็ด
สีฟ้าเป็นคนเริ่มหลัง
เริ่มหลัง
มันแตกต่างกันยังไงครับเนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ย
ก็คืออย่างที่เราเห็นเจ้าค่า logic point ใช่ไหมครับ
อ่า
ก็คือตัวของ partner ตัว
แอล พี
แอล พี ก็คือ partner character จะมี
ครับ
logic point ครับ
ครับ
เราสามารถทำการ tap อ่า tap character พวกนี้เพื่อเก็บ
อืม
logic point ได้ระหว่างเล่น
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีค่า logic point ครบตามเลเวลของคดีที่เรามีอยู่
อ่า
ก็คือสมมติถ้าเราเริ่มก่อนเราจะมีเจ็ดเลเวล
อ่า
ถ้าเราเก็บ logic point จนครบเจ็ดเลเวลอ่ะเราก็จะสามารถชนะเกมได้
อ่า อ่ามันเป็นการบ่งบอกว่าเริ่มก่อนต้องเก็บ
ประมาณ
point ให้ได้มากกว่า
ใช่ เพราะคุณเริ่มก่อน
ส่วนเริ่มหลัง <laughs> ใช่เริ่มหลังก็หก
ใช่
point พอ
ใช่
หยวนหยวนให้อ่า
ทีนี้จะมีสัญลักษณ์ marker
ใช่แล้ว
ที่มีสองด้านครับ ก็คือจะเป็นช่วงสืบคดี
อ่ะ
กับอีกด้านหนึ่งจะเป็นช่วงไขคดี
ไขคดีจะเป็นสีดำ
ใช่ครับ
ส่วนช่วงสืบคดีจะเป็นสีน้ำตาลนะ
สีน้ำตาล
เออ
ก็คือในการ set up ของเกมเราจะเอา marker ตัวนี้ไปปิดทับไว้
ครับผม ครับ
ที่ตัวเลเวลที่เราไม่ได้ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
ก็คือสมมติเราเป็นคนเริ่มก่อนฮะ ตัว marker ก็จะไปปิดทับไว้ที่คนเริ่มหลังก็คือเพื่อเป็นการบอกว่าเราต้องเก็บเจ็ดเลเวล
อ่า อ่าก็คือถ้าเราเริ่มก่อนเราต้องเอา
อ่า
marker ไปติดบังบังสีสีฟ้าไว้อ่าแต่ถ้าเริ่มหลังก็เอาไปบังฝั่งสีแดงไว้
สีสีฟ้าไว้ใช่ ใช่ ทีนี้ครับตัว marker จะสังเกตว่าจะมี สอง ด้าน
ครับ
ช่วงสืบคดีกับช่วงปิดคดีอ่าช่วงไขคดี
ไขคดีอ่าใช่
ก็คือตัวเจ้า partner ครับเขาจะมีความสามารถข้อที่ สอง บอกว่าก็คือ tap เพื่อ assist อ่าเดี๋ยวเราจะอธิบายดีว่า assist คืออะไร เพียงแต่ว่าพอ
ใช่
assist ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเรามีค่าไฟล์
อืม
เลเวลเจ็ดขึ้นไปเราจะจะสามารถปิดคดีได้เขาเขาจะถูก
อ่า
flip เดี๋ยวตรงนี้เราจะอธิบายในช่วง
ครับผม อธิบายอีกทีหนึ่งใช่
ช่วงข้างหลังอ่าแต่เอาไปว่าตัว marker จะมี สอง ด้านก็คือช่วงสืบคดีกับช่วงไขคดีนั่นเอง
ครับ โอเคแล้วก็ตอนนี้พวกประเภทของการ์ดทั้งสี่ก็เราอธิบายครบแล้วต่อไปก็จะเริ่มเข้าสู่แล้วว่าก่อนจะเล่นกันอ่ะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับอ่ามาถึงสิ่งที่จำเป็นต้องมีในการเล่นการ์ดเกมโคนัน
ครับผม อ่ะ อ่ะ ครับผม
อย่างแรกครับก็คือตัว deck จะมีทั้งหมด สี่สิบสอง ใบ
สี่สิบสองใบ
โดย โดยแยกเป็น deck สำหรับเล่นสี่สิบ
อ่ะ
ใบ
เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะๆห้ามเกิน
ห้ามขาด อ่า
อ่าแล้วก็การ์ด partner หนึ่งใบ
ครับผม
การ์ดคดีหนึ่งใบอย่างที่เราบอกว่าตัว
ครับผม
partner กับคดีจะถูกแยกออกมาจาก deck
ใช่
deck เราก็คือมี สี่สิบ ใบนั่นแหละ
ครับผม
ตัวการ์ดจะใส่ซ้ำกันได้สามใบ
หน้าละสามใบ
อ่า ใช่อย่างโปเกมอนมันใส่ได้สี่ใบ
ใช่
อ่าการ์ดโคนันจะใส่ได้แค่สามก๊อปปี้ด้วยความที่ว่า
อ่า
deck เขามีแค่ สี่สิบ ใบนั่นแหละ
ครับผม
มาถึงพื้นที่ก็คือตัวบอร์ดนั่นเอง
ครับ
ตัวบอร์ดก็คือจากที่เราเห็นในภาพ insert เลย
insert อ่า
เลขหนึ่งก็คือที่เกิดเหตุคำว่าที่เกิดเหตุก็คือเหมือนอ่าบอร์ดเหมือนสนามเลย
อ่า เหมือนสนามเป็นบอร์ดเอาไว้ที่วางไว้เพื่อเอาไปให้ character อ่า
ลง character ใช่ไว้ลง character ครับ เลขสองก็คือ
ครับผม
partner ก็คือพื้นที่วางตัว partner ของเรา
leader ของเราครับผม
อ่าเวลสามก็คือคดีก็คือที่วางการ์ดคดีก็คือจะวางอยู่ซ้ายบน
อ่า
เลขสี่ก็คือ deck ก็คืออ่าอันนี้คือตามตัวเลย
วาง deck
วาง deck
<laughs> วาง deck
เลขห้าคือพื้นที่หลักฐานอ่าพื้นที่หลักฐานเนี่ยแหละก็คือเจ้า เลเวลที่เราจะได้จากการเก็บ logic point นั่นเอง
ใช่ครับผม ก็คือทุกครั้งที่เราทำไอ้
ก็
แอล พี point
ใช่
เราก็ต้องเอาการ์ดที่ได้แต้มตรงนั้นอะไปวางไว้ตรงนั้น
ใช่ไปวางตรงนั้น
ครับผม
ก็คืออย่างที่เราพูดกันก็คือมีเจ็ดเลเวลกับหกเลเวล
ครับผม
โอเคครับเลเวลหกก็คือที่เก็บไฟล์อ่าไฟล์เนี่ยจะเป็นเหมือน mana ที่เราจะได้รับมาเดี๋ยวเราจะอธิบายว่าตรงนี้เราจะได้รับมายังไง
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็เจ็ดก็คือพื้นที่ remove คำว่า remove ก็คือกองทิ้งนั่นแหละ
ใช่
การ์ดเกมนี้จะใช้คำว่า remove นะอ่าแต่ว่ามันก็คือการทิ้งการ์ดลงกองทิ้งนั่นเอง
ครับผม อืม ไม่ได้ออกไปไหน
ส่วนแปดคือการ์ดบนมืออันนี้ไม่มีอะไร
ครับผมอ่า ไม่มีอะไร
โอเคครับ
ต่อไปครับผมก็จะเป็นช่วง set up แล้ว อ่า หลังจากที่เราแบบมาเจอกับคู่แข่งเรียบร้อยแล้ว เตรียม deck อะไรมาครบแล้วนะ
ใช่
พร้อมที่จะเล่นแล้ว
ใช่ครับ
อ่า สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยครับ ก็คือ อ่า ทักทายกันก่อนจับมือสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณมาก
สบายดีไหม พร้อมแพ้ผมหรือยัง
<laughs> โอเค
อ่า ต่อไปพอเราส่งกันตัดอะไรเรียบร้อยแล้วเหมือนที่เราเล่นกันปกติครับผม ให้เราอ่ะนำ leader ของเราครับผม
มาคว่ำไว้
partner มาคว่ำไว้ตรงตำแหน่งของ partner อ่า
partner แล้วก็คดี
แล้วก็คดีมาวางไว้ โชว์ไว้เลย
ใช่
อ่า มาวางคว่ำไว้ก่อน leader
ใช่ครับ
เสร็จแล้วสลับอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็เปิดเลยครับผม ตัดสินว่าใครจะได้เริ่มก่อนเริ่มหลัง
อ่าก็คือเลือกเลือกว่าจะเอาหัวหรือหางอ่าขอบคุณ
อ่า <laughs> วิธียังไงก็ได้ โอเค แล้วจากนั้นครับผม พอตัดสินแล้วนะว่าใครจะได้เริ่มก่อนหรือเริ่มหลังครับผม ก็ทำการจั่วการ์ดครับผม อ่ามือแรกของการ์ดเกมนี้คือห้าใบ
อ่า ห้าใบโอเค
ใช่ครับผม ก็คือจั่วมาห้าใบ อ่า แล้วผู้เล่นเริ่มก่อนอ่ะ จะเลือกว่ามือ
เราอยากเปลี่ยนมือไหม
มือ มือนี้มันไม่ดีอ่ะเรา
อ่า
เราจะเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ครับ ด้วยการเลือกครับ ว่าใบไหนที่แบบ โอ๊ย ตอนนี้ยังไม่อยากได้
อ่ะ
เอากลับไปก่อน สมมติผมจั่วมาห้าใบ
อ่า
ไม่อยากได้สองใบก็เอาสองใบอ่ะ กลับเด็กเข้าไปก่อน แล้วก็สับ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 
อ่าจะคล้ายๆกับตลิ่งชัน
แล้วจากนั้นก็ ใช่คล้ายๆเอ้ยตลิ่งชันเอากลับใต้กองอ่า
ใช่อันนี้คือเอาข้อกองสับก่อน
ครับ อันนี้ก็คือเราสับ สับเสร็จปุ๊บเราก็จั่วขึ้นมาสองใบ
จั่วเท่าเดิม
ใช่ จั่วเอากลับเท่าไหร่
จั่วเท่านั้นอ่า
จั่วมาเท่านั้นอ่า หลังจากที่ผู้เล่นคนแรกทำเสร็จแล้วก็ผู้เล่นเริ่มหลังก็ทำตามครับ เลือกว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งอ่า
ใช่ครับ
อ่า หลังจากนั้นปุ๊บ เสร็จปุ๊บ
ไหน
จั่วเสร็จปุ๊บ พร้อมแล้วนะทุกคน ก็หงาย partner แล้วก็เริ่มเกมได้เลยอ่า
อ่า setup ก็คือจะประมาณนี้นี่
ครับผม
ก็คือง่ายมากก็คือคว่ำ partner คว่ำคดีไว้ก่อน
ครับ ครับ
เลือกคนเริ่มก่อนเริ่มหลัง
ครับ
จากนั้นจั่วมาห้าใบเลือกเปลี่ยนมือ
อ่า
พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ set up พร้อมปุ๊บเราก็จะหงายพร้อมกันแล้วเริ่มเล่นนั่นเอง
ใช่แล้วง่ายมาก
อ่าก็คืออันนี้คือ
คือ
ง่าย
ง่ายมาก
ใช่ครับทีนี้ในหนึ่ง turn จะมีทั้งหมดสาม phase
ๆ ครับ
phase แรกก็คือ auto phase
auto phase ใหม่แล้วแปลกๆ
ใช่อ่าคำแปลกๆแล้ว
ก็คล้ายๆ หัวตั้งหรือเปล่าปกติ
ใช่แล้ว
phase แบบนี้
ปกติเลย auto phase ก็คือการจับการ์ดที่เรา
<laughs> นอนอยู่
tap อยู่นอนอยู่ก็คือจับหัวตั้งก็คือเหมือนเป็นการ
อ่า
refresh ทั้งหมดเพื่อ
ครับผมใช่ใช่ใช่
เพื่อจะเริ่มเริ่มเข้า turn
ครับ
อ่าแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบก็คืออย่างแรกคือจับหัวตั้งก่อนจากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม ครับ ครับ
พอจั่วการ์ดหนึ่งใบปุ๊บอ่านี่คือสิ่งที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้ก็คือเราจะนำการ์ดบนสุดของ deck สองใบไปวางไว้ที่ที่เก็บไฟล์
อ่า
ก็คือเราจะเอาการ์ดสองใบไปวางไว้เปรียบเสมือน mana
ครับผม
เป็นที่เก็บไฟล์เรา
อ่า
ทำแบบนี้ทุก turn
อ่า turn ละสองใบ
เพียงแต่ว่า turn ละสองใบ
ยกเว้น
ยกเว้นคนเริ่มก่อน turn แรกจะมาได้แค่ใบเดียวเท่านั้น
ครับผม
ทีนี้ถามว่าไอ้ตัวที่เก็บไฟล์เนี่ยเอาไว้ทำอะไร ก็คือมันจะเอาไว้เล่นการ์ดนี่แหละ
ใช่แล้ว
เราก็จะเข้าสู่ช่วง main phase
อ่ะ
พอเราทำทุกอย่างครบปุ๊บอ่าก็คือ refresh กลับมาจั่วการ์ดเข้า turn
แล้วก็ยัดไฟล์
เอาเอาไฟล์สอง top deck สองใบมาวางเป็นไฟล์ก็คือเข้าสู่
ครับผม
main phase
อืม เป็นช่วงที่เราจะได้เล่นการ์ดกัน
ใช่ต้องเรียกได้ว่า main phase เนี่ยทำได้ทุกอย่างเลย
ครับผม
อ่า
หลักๆก็มีหกอย่างด้วยกัน
หกอย่าง
อ่า
ใช่ครับอย่างแรกก็คือใช้งานการ์ดจากบนมือ
ครับผมก็คือเล่นการ์ดบนมือนั่นแหละ
อันนี้ ใช่ครับอย่างที่สองคือ next hint
อ่า นี่คือมาแล้วคำแปลกๆแล้ว
คำ คำแปลกๆอย่างที่สามก็คือการใช้ความสามารถของ
อ่า
partner
อ่า
โอเคครับถัดมาก็คือการใช้ความสามารถประกาศของตัวละคร
ก็คือเป็น จะเรียกว่าเป็นเทคตอนลงก็ไม่ใช่ ต้องบอกว่าเป็นความสามารถของ
อ่า
character ที่
อยู่บนสนาม
อยู่บนสนามและสามารถกดได้
อ่า ใช่แล้วสั่งใช้ได้
ใช่ครับผม
โอเคครับถัดมาก็คือการสันนิษฐาน
อ่า
เห็นไหมเริ่มเป็นคำเฉพาะคำเฉพาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายแบบ
ครับผม
อย่างละเอียดใช่แล้วก็
ไล่ๆกันไปเลย ทีละข้อเลย
อันสุดท้ายคือ action
ครับผม
อ่าโอเคครับหัวข้อถัดมาครับสภาพของการ์ด
อ่า
การ์ดเกมนี้จะมีสภาพได้อยู่สามแบบ
สามแบบ
ก็คือ Active ก็คือหัวตั้ง
หัวตั้ง
อ่าสภาพนอนเนี่ยเขาจะเรียกว่า Sleep
sleep
ก็คือหลับ
ใช่ อันนี้ก็คือ
ต้องนอนไว้ก่อน
ใครโดนโคนันยิงเข็มไปก็คือมาตรงนี้เลยอ่า
เกิดหลับ ใช่ อีกสภาพหนึ่งที่เราจะไม่ค่อยเห็นกันก็คือ stun
ครับผม อ่า
stun ก็คือตีลังกากลับหัว
ครับผม
อ่าซึ่ง stun เนี่ยจะมีผลครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าการจะแก้ stun เนี่ย
อืม
เราต้องทำเขากลับมาเป็น sleep
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นพวกการ์ดที่มีความสามารถบอกว่าต้องสั่ง sleep ตัวเองหรือการ์ดที่บอกว่าต้องสั่งนอนตัวเองนะถึงจะใช้งานได้เนี่ย
อืม
ก็จะใช้งานไม่ได้
อ๋อ คือถ้า stun อยู่ก็คือมันจะเอามาจากหัวตั้งเป็นนอนไม่ได้อ่า
ใช่ มันต้องแก้ด้วยการกลับมาเป็นนอนก่อนแล้วค่อยหัวตั้งอีกทีตอนเข้า
ครับผม
turn
อ่า ก็คือตอน auto phase เราเลือกจากตัวนอนขึ้นไปเป็นหัวตั้งใช่ไหมแต่ว่าถ้ามีตัวละคร
ใช่
stun อยู่
ใช่
auto phase ตอนนั้นน่ะ
มันจะกลับมาเป็นนอนใช่
มันจะกลับมาเป็นนอน อ่า ก็คือเหมือนแบบให้คิดว่าเรามีหลับสองสองแบบก็คือมีตื่นอยู่
สองแบบ
หลับแบบหลับตื้นเขินกับหลับลึก
กลับลึก
เออ พอตอนปลุกปุ๊บหลับลึกอยู่ก็เอา
เออมันเป็นหลับ
หลับธรรมดาก่อนอ่า
หลับธรรมดาก่อน
ค่อยๆขึ้นไปทีละนิดทีละนิด
ใช่อันนี้คือสภาพของการ์ด
ครับผม
อ่าทีนี้สิ่งที่ทำได้ใน main phase ครับอย่างแรกคือการใช้งานการ์ดจากบนมือครับ
ครับผม
ก็คือเกมนี้ก็บอกว่าโคนันเนี่ย
แปลก
แปลกมาก
ครับผม
ในหนึ่ง turn เนี่ยเล่นการ์ดได้แค่ใบเดียว
ใบเดียวเท่านั้น
ใช่ครับหนึ่งใบเท่านั้นไม่ว่าจะเป็น character หรืออีเวนต์
ใช่ครับผม
ต้องเลือกเล่นอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
หนึ่งใบเท่านั้นเลย
ครับผม
ทีนี้ก็จะเกิดคำถามว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดผมอยากจะเล่นการ์ดใบที่สองผมต้องทำยังไง
อ่า เพราะงั้นก็คืออันนี้ก็คือ next hint นั่นเอง
Next hint นั่นเองครับนะฮะ
อ่าครับผม ก็คือเมื่อหลังจากที่เราใช้การ์ดใบที่หนึ่งไปแล้วที่เป็นแบบเออใช้ได้
ครับ
turn ละครั้งเป็น priority ของแต่ละ turn
ใช่ครับ
ก็คือ เราสามารถถ้าสมมติอยากเล่นใบที่สอง
ใช่
เราจะสามารถทำการ next hint เพื่อขอเล่นใบที่สองได้ครับผม
ใช่ด้วยการหยิบการ์ดในไฟล์ของเราที่เป็นใบบนสุด
อ่า ครับผม อ่า
อ่าไฟล์เราก็คือได้มาจากทุกช่วงเข้า turn ใช่ไหม
ใช่สองใบที่แบบแปะแปะแปะมาอ่า
อ่าไปเรื่อยๆหยิบการ์ดใบบนสุดของไฟล์เราขึ้นมือหนึ่งใบครับ
ครับผม
หลังจากนั้นเราจะสามารถได้สิทธิ์ในการเล่นการ์ดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใบ
อ่า
อ่า
อ่าแลกเปลี่ยนก็คือเล่นการ์ดใบที่สองได้แลกเปลี่ยนกับการที่ว่าเราจะเล่น
ใช่
character หรือไม่ก็อีเวนท์ที่มีค่า cost น้อยลงไปหนึ่ง
ใช่เพราะว่าเราหยิบออกมา
ใช่ครับผม
อ่าพอเราหยิบออกมาจำนวนค่าไฟล์เรามันลดลง
อ่าแล้วถ้าหากอยากเล่นใบที่สามอะครับ
อ่า อยากเล่นที่สามก็หยิบอีกที
โอ้แล้วก็จะเล่นได้แล้วสมมติถ้าอยากเล่นใบที่สี่ครับ
เล่นได้ ใบที่สี่ไม่ควรแล้วอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นได้เรื่อยๆนะครับก็คือเล่นได้เรื่อยๆจนกว่าการ์ดในไฟล์จะไม่เหลือให้หยิบครับอ่า
เล่นได้เรื่อยๆใช่ ถ้าเราไม่มีไฟล์เราจะไม่สามารถเล็งหินได้
ใช่ครับผมมาประมาณนี้
อ่า ทีนี้แล้วถ้าเกิดสมมติว่าผมเล็งหินมาแล้วผมไม่เล่นได้ไหม
ได้ครับอ่าแต่ว่าถ้าสมมติคุณอยากแบบบางคนอยากเฮ้ยมือมันไม่มีของที่ต้องการไง
ได้ หยิบ แต่ว่า
next hint หยิบมาหนึ่งใบอุ้ยไม่มีอะไรเล่นอยาก next hint ต่ออีกใบแบบนี้ไม่ได้ครับ
ใช่ต้องเล่นก่อน
อ่าต้องเล่นก่อนอ่า
ใช่เพราะเขาบอกบังคับมาเลยว่าเมื่อคุณ next hint ไปแล้วครับถ้าคุณจะทำการ
ต้องเล่นการ์ด
next hint อีกครั้งอ่ะ
ใช่
คุณต้องเล่นการ์ดให้ครบลำดับที่เขากำหนดมาก่อน
ใช่ครับผมก็คือ next hint เสร็จปุ๊บต้องเล่นถ้าหากไม่เล่นก็คือไม่เป็นไรแต่ว่าจะ
ก็คือก็ไม่เป็นไร
next hint ต่อไปไม่ได้นั่นเองใช่ครับผม
ไม่ได้ใช่ครับ อ่าก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการ next hint ก็คือเราหยิบไฟล์ขึ้นมือเพื่อเล่นการ์ดใบถัดไปนั่นเอง
ครับ ใช่ครับผม
ถัดมาครับการประกาศใช้ความสามารถของตัวละครอ่าถ้าถ้าเป็นการนี้เขาจะเรียกว่าประกาศ
อ่า ครับผมก็คือเป็นกลการการกด
ก็คือ
active นั่นแหละอ่า
อ่ากด active card ของ character ที่อยู่บนสนาม
ใช่ครับผม
ก็คือ character ที่ลงสนามมาเนี่ยสามารถกดสั่ง active ได้เลย
ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่า character ตัวนั้นเนี่ยมีความสามารถที่บอกว่าต้องจับ sleeve ตัวเอง
อ่า
อ่าก็จะกดความสามารถได้เช่นกัน
อ่าอ่ะอันนี้ผมพูดก่อนว่า character ของการ์ดเกมเนี่ยครับเมื่อลงมาที่จุดเกิดเหตุแล้วครับผมจะติดสถานะเปิดตัว
อ่า ใช่ครับภาษา
อ่าอันนี้ก็คือภาษาที่เราเข้าใจง่ายก็คือติด sickness นั่นเอง
ใช่ก็คือหลายๆการ์ดลงมาต้องรอก่อนหนึ่ง turn ถึงจะกระทำใดๆได้
ใช่ครับผม ครับผม
ซึ่งเกมนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
ใช่เพียงแต่ว่าสถานะเปิดตัวของโคนันนะครับก็คือคุณจะไม่สามารถ action ได้
ครับผม
ไม่สามารถสันนิษฐานได้สองอย่างนี้
ครับผม ครับผม
อ่าแต่คุณสามารถใช้ความสามารถประกาศที่บอกว่าต้องจับ
ใช่
sleeve เนี่ยสามารถทำได้
ครับผม ก็คือถ้าเป็นการ์ดเกมอื่นลงตัวละครมาที่จริงแล้วต้องรอหนึ่ง turn ถึงจะทำอะไรก็ตามได้แต่ว่าเป็นโคนันครับเมื่อ
ใช่ ใช่
turn ที่ลงมายังตีไม่ได้ยังสันนิษฐานไม่ได้แต่สามารถ
ใช่
tap ตัวเองจั่วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้อ่ามีอะไรที่บอกว่า
ประกาศได้ อ่าใช่ครับ
tap ตัวเองจั่วหนึ่ง tap ตัวเองลบพลังทำได้หมดอ่า
ใช่อันนี้ทำได้เป็นสาระเป็นความสามารถของการ์ด
ครับผม ใช่ครับผม
อ่าข้อถัดมาครับการสันนิษฐานนี่สันนิษฐานนี่คือเป็น
หัวใจสำคัญของเกมแล้ว
หัวใจสำคัญของเกมครับ
ครับผม
จะสังเกตว่าการ์ดนะครับจะมีค่า Logic Point
ก็คือ แอล พี ที่อยู่ขวาล่างที่เราเคยพูดไว้อ่า
แอลพีที่อยู่ขวาล่างใช่ที่อยู่ที่เมื่อกี้เป็นคุโดชิจิ
ใช่ใช่ใช่
มี แอลพี สองอ่า
ครับผม
partner เอโดงามะโคนันมีหนึ่ง แอล พี
ใช่
ครับการสันนิษฐานครับก็คือการสั่ง Sleeve character ก็คือสั่ง trap อ่า
ครับผม sleeve character หรือ partner
หรือ partner ตัวนั้นๆครับเพื่อบอกว่าผมจะทำการสันนิษฐาน
ครับผม อ่า
หลังจากนั้นครับพอคุณ sleeve สมมติสมมติเมื่อกี้เราสั่งสั่ง trap คูโด
ครับผม
คุณก็จะนำ top deck สองใบมาวางไว้ที่ช่องเลเวลของคดี
อ่า ครับผม ก็คือจะได้สองหลักฐานนั่นเองอ่า
อ่า ใช่จะได้สองหลักฐานนั่นเอง
แต่ถ้าเป็นเอโดงะโควันที่เป็น partner
ก็จะได้หนึ่ง
จะได้หนึ่งอ่าประมาณนี้ครับผม
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้จะติดสถานะเปิดตัวนะลงมายังทำไม่ได้
ใช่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 
ต้องรอหนึ่ง turn ก่อน
ต้องรอหนึ่ง turn
ใช่ครับถัดมาครับพี่เอสนี่ action
อ่า การเกมนี้มีวิธีที่จะทำให้เราไปถึงชัยชนะได้สองแบบเลย ก็คืออย่างแรกคือหาหลักฐานให้เราพูดกันไว้
ใช่ครับ ใช่ก็คือการสันนิษฐานไปเรื่อยๆอ่า
อ่า ครับผม อันที่สองก็คือ action เนี่ยแหละครับอ่า
ใช่ภาษา
action นี่คือโหก็คือตีอะไร <laughs> ภาษาบ้าน
ใช่ภาษาบนบ้านก็คือสั่งตีอ่า
ใช่ครับผมแล้วตีของเกมนี้ตีได้หลากหลาย แล้วมีลำดับที่ค่อนข้างยุบยับนิดนึงแต่ว่าเข้าใจไม่ยากครับผม
ใช่ครับอ่า
อ่า
อย่างแรกครับก็คือการเมื่อเราประกาศ action
ครับผม
เราจะเลือกเป้าหมายได้สองเป้าหมายครับ
ใช่
เป้าหมายแรกคือ character อีกฝ่าย
ครับผมที่นอนอยู่
ที่ ที่นอนอยู่
อ่า
หรือที่ stun อยู่
ครับผม
อ่า
อ่า
ถัดมาครับอีกหนึ่งเป้าหมายก็คือประกาศ action ใส่ค่าคดี
อ่า ก็คือหลักฐานเขาอ่า
หลักฐานเขาอ่า
แต่ว่าถ้าหากอีกฝ่ายไม่มีหลักฐานก็คือเล็งไม่ได้นะครับอ่า
เล็งไม่ได้นะเล็งไม่ได้เราต้อง
ต้องไปหาไปหาอย่างอื่นเอา
ใช่ครับทีนี้เมื่อเราสมมติว่าข้อแรกเราประกาศ action ใส่การ์ดตัวละคร
ครับผม
อ่าบอกว่าเรา action ใส่ character อีกฝ่าย
อ่า
ก็คือประกาศสั่งตีเอาสมมติเอาเอาคุโดชิจิ
พลังเจ็ดพัน
เจ็ดพันตีใส่ใครสักคนนึงอีกฝ่าย
ที่พลังสักสี่พันนะ
ที่ที่สักสี่พันอ่า
อ่าครับผม
เมื่อประกาศ action เนี่ยครับจะเข้าสู่ phase ของการ cut in
ครับผม
อ่า cut in ก็คือความสามารถของการ์ดที่เราได้พูดกันไปก็คือจะมีสัญลักษณ์อันนี้
สัญลักษณ์จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
ใช่
เป็นสัญลักษณ์นิ้ว
ใช่
แบบถูกต้องนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องนะครับ <laughs> ซึ่งการ cut in เนี่ยในหนึ่ง action
ครับผม
อ่าเมื่อ action จะเกิดการ contact กันอ่าสมมติว่าผม
อ่า
action ใส่ character จะเกิดการ
อ่า
contact
ครับผม
ในหนึ่งการ contact กันเนี่ยก็คือจะปา cut in ได้แค่หนึ่งใบ
คนละหนึ่งใบ
คนละหนึ่งใบ
ครับผม
โดยฝั่งที่โจมตีก่อนก็สามารถทิ้งจากบนมือเพื่อบวกพลังได้เช่นกัน
ใช่ครับผม
อ่าซึ่งเงื่อนไขจะเป็นแบบนี้ครับสมมติว่าผมโจมตีไป
อ่า
ผมมีพลังมากกว่า
ครับผม
ฝ่ายตรงข้ามจะได้สิทธิ์ในการปาพลังปา cut in ออกมาก่อน
ครับ
อ่าถ้าฝ่ายตรงข้ามปา cut in ออกมาแล้วพลังเขามากกว่าผมแล้ว
อ่า
ซึ่งถ้าตามกฎเกมปกติก็คือถือว่าตีไม่เข้า
ใช่
ฝั่งคนตีอ่ะจะสามารถได้สิทธิ์ในการปา cut in สวนหนึ่งครั้งเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับผม
เราสามารถปาเพื่อบวกให้มากกว่าเขาได้อีกทีหนึ่ง
อ่า ก็อย่างเช่นภาพตัวอย่างนะครับผมในที่ผมขึ้นมาก็จะเป็นเจ้าคูโด
อ่า
ไม่ใช่คูโดสิ เจ้าโคนัน
โคนัน
อ่า ที่มีพลัง หกพัน
อ่า
ตีใส่เฮจิที่มีพลัง
อ่า
สี่พัน
อ่า
ในกรณีนี้คือโคนันตีใส่เฮจิ สี่พัน โคนันชนะอยู่แล้ว
ใช่
อ่า อันนี้คือชนะเลย
ชนะเลยเพราะว่า cut in มันมีแค่สองพัน
<laughs> ใช่ครับอินก็มีแค่สองพัน แต่ถ้าสมมุติว่าเจ้าเฮจิเนี่ยพลัง
เป็นคนตี ห้าพัน
พลังห้าพันอ่าสมมติห้าพันนะผมตีไปหกพันตีใส่ห้าพันแล้วเฮจิบอกว่าเอ้ยยังไม่อยากยังไม่อยากไปอ่ะเขาก็ปา
อ่ะ ใช่
cut in มาบวกสองพัน
ใช่ บวกสองพัน
อ่ากลายเป็นเจ็ดพัน
ใช่
อ่าโคนันจะพี่เป็นหกพันอ่ะจะโจมตีใส่เฮจิไม่เข้าแต่ว่าถ้าโคนันบอกว่าเฮ้ยผมมาอยากให้คุณไปให้ได้
ใช่ ใช่
ผมก็สามารถปาอีก สองพัน บวกเพิ่มไปได้
อ่า
อ่าประมาณนี้ในในอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าสมมุติผมหกพันตีใส่เจ้าเฮจิสี่พันไปเงี้ยอ่าเจ้าเฮจิบอกว่าโหผมปาสองพันไปก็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 ไม่ได้ตายคู่อยู่ดีตายเองอยู่ดีก็ไม่ปาครับอ่าพอไม่ปาปุ๊บอ่าผมก็อ้าวผมผมชนะแล้วผมไม่ปาก็คือจบ
อืม ก็คือจบ
ใช่
ใช่
อ่า
หรืออีกกรณีหนึ่งคนตีพลังน้อยกว่า
ใช่
อ่าสมมติว่ากลับกัน
<laughs> ครับผม
เฮจิเป็นคนโจมตีใส่โคนัน
อ่า
ซึ่งเฮจิมีพลัง สี่พัน โคนันมีพลัง
ครับผม
หกพัน
ครับ
ทีเนี้ยตามรูปตามภาพที่เราเห็นเลยมันตีไม่เข้า
ครับ ใช่
ทีเนี้ยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนโจมตีพลังน้อยกว่า
ครับ
คนโจมตีจะได้สิทธิ์ในการปาก่อน
อ่า
นะคนโจมตีสามารถจะปาผู้บุกพลังให้เท่ากันหรือมากกว่าได้ก่อน
อ่า ครับผม
แล้วคนที่โดนโจมตีอ่ะก็ค่อยปาสวนมา
ก็ เลือกเอาว่าจะปาหรือไม่ปาครับผมมาลำดับก็คือเอาง่ายๆแบบไม่มองพลังนะเดี๋ยวมึนๆก็คือพอตีไปปุ๊บถ้าในกรณีที่อีกฝ่ายพลังน้อยกว่าอีกฝ่ายจะได้สิทธิ์ปาก่อน
ใช่ อ่า ใช่ ใช่
พออีกฝ่ายปามาปุ๊บ
เราจะได้ปา
แล้ว คนตีเห็นว่าเขาปามาแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ปาต่อไปเหมือนกันถ้าเราไม่ปาก็คือจบแต่ถ้าปาก็จบเหมือนกันอ่าและในอีกกรณีหนึ่งก็คือคนตีพลังน้อยกว่าคนตีจะมีสิทธิ์ปาก่อน
ใช่ ก็คือจบ ใช่ ใช่ ใช่
แล้วพอเราปาปุ๊บอีกฝ่ายก็จะมีสิทธิ์เลือกว่าจะปาหรือไม่ปาพอเขาปาปุ๊บก็จบไม่ปาก็จบเหมือนกันอ่า
ใช่ จบไป ใช่เพราะว่าทุกคนจะได้โควต้ากันปา cut in ได้แค่
คนละหนึ่งครั้ง
คนละหนึ่งครั้งนั่นเอง
ใช่ครับผม
ครับทีนี้ก็จะมีหัวข้อที่เรียกว่าการ์ด
กาด
อ่าการ์ดเนี่ยก็คือฝ่ายตรงข้ามก็คือฝ่ายที่ถูกเราโจมตีครับ
ครับผม
จะสามารถทำการการ์ดหรือก็คือป้องกัน
ใช่ครับผม
ได้ด้วยการทำให้ตัวละครที่ active อะครับ
ครับผมก็คือหัวตั้งอยู่
อยู่ หัวตั้งอยู่อยู่ในภาพ sleeve ก็คือจับ trap
ครับผม
เพื่อการ์ด
อ่า
อ่า
ก็คือจะเปลี่ยนเป้าโจมตีจากเป้าโจมตีแรกที่ฝ่ายประกาศอ่ะ
ใช่ ใช่ให้มาตี
ให้มาหาตัวที่เพิ่ง trap เมื่อกี้อ่า
ให้หาตัวนี้ไม่แถบเมื่อกี้
ภาษาบ้านเราที่แบบเห็นภาพกันชัดๆเลยคืออาจจะเป็นเรียกว่า blocker อ่า
Blocker อ่าทีนี้ก็สมมติว่าอีกฝ่ายประกาศ action
ครับผมใส่หลักฐาน
ใส่ ใส่หลักฐานเราประกาศ
อ่า
action ใส่หลักฐานผมมีตัวหัวตั้งอยู่
ครับผม
ผมบอกว่าผมการ์ดผมจับ
อ่า
trap ตัวนี้
ครับผม
อ่าเป้ามันจะถูกย้ายไปที่ตัวนี้ถูกไหม
จะก็จะเกิดการ contact ขึ้น
มันก็มันก็เกิดการ contact แทนพอมันเกิดการ
อ่า
contact มันก็จะเข้า loop cut in
ก็ เข้าเข้าไปจังหวะที่เมื่อกี้ที่เราเคยเล่ากันไปครับผมก็จะ loop นั้นอ่าก็จะปากันไปปากันมาหรือถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายประกาศโจมตีใส่
ใช่มันก็ได้เข้าไปในหัวข้อ cut in แทนอ่า
character ของเราที่นอนอยู่อ่าแล้วทีนี้คือเราไม่อยากให้
อ่า
character ที่นอนอยู่ของเราอ่ะไปที่ remove zone ก็คือไม่อยากให้มันตายอ่ะ
ใช่
เราก็สามารถเอาตัวที่มีพลังใหญ่ๆอีกตัวหนึ่งของผมที่ยืนอยู่วุบ
ใหญ่กว่า
trap
ไปบล็อกแทน
มาบล็อกแทนแล้วเป้าการตีของเขาอ่ะจากที่เป็นตัวนอนตรงนั้นอ่ะก็จะย้ายมาเป็นตัวที่ผมเพิ่ง trap ไปอ่าแล้วก็จะเกิด
ใช่
loop <laughs> cut in เหมือนเดิมมาประมาณนี้ครับผม
cut in เหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่อ่า แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเขาประกาศโจมตีใส่ค่าหลักฐานเรา
ครับ
แล้วเราประกาศการ์ด
อ่า
อ่าเราเอาตัวเล็กตัวน้อยเลย
อ่าตัวพันหนึ่งอ่ะไปการมาไป
เอาตัวพันหนึ่งอ่ะไปไปบล็อก
trap สักหนึ่งที
อ่า มันเกิด contact กับ character ด้วยกันถูกไหมครับ
ครับผม
ต่อให้ character เราที่พลังน้อยกว่า ก็จะถูกไปรีมูฟโซนก็คือตายแต่ว่าตัวค่าคดีเราก็จะไม่เสีย
อ่า ใช่อ่า จะไม่ลดไปอ่า
ใช่
ถือเป็นการป้องกันหลักฐานไม่ให้เขามาขโมยของเราไปอ่า
ใช่ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาประกาศตีค่าหลักฐานเรา แล้วเราไม่กันก็จะถูกทำลายปกติ
ครับผม ครับผมอ่า
อ่า
ก็คือ อ่านี้เรายังไม่ได้พูด
ใช่
ก็คือแล้วถ้าสมมติเขาโจมตีใส่ค่าหลักฐาน
อ่า
แล้วอันนี้เราโอเคไม่การและไม่อยากเสียอะไรเลย
ใช่
ก็จะเป็นการโจมตีใส่หลักฐานอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ใช่ครับ
คนที่ถูกโจมตีจะเสียหลักฐานหนึ่งใบ
หนึ่งใบ
อ่า แล้วคนที่โจมตีมาจะได้หลักฐานหนึ่งใบแทน
จะได้หลักฐานหนึ่งใบอ่า
ก็เหมือนเป็นการขโมยของเราไปนั่นเอง
ใช่
ก็คือเราเสียเขาได้ อ่าการโจมตีหลักฐานเป็นอย่างนี้นะครับผม
ใช่ ใช่ทีนี้มันก็จะมีพวกมันจะมี keyword ที่เขียนว่า flash ก็คือเกิดขึ้นเมื่อถูกทำลายจากหลักฐาน
ครับผม ใช่แล้ว
ก็คือสมมติว่าเขาโจมตีหลักฐานมาปกติหลักฐานเราจะคว่ำถูกไหมเขาตีมาเราต้องเปิดเช็คก่อนถ้าใบนั้นมีแฟลชก็จะสามารถใช้งานแฟลชได้
ครับผม อ่า ครับผม
ถ้าไม่มีแฟลชก็คือลงหลุมปกติ
ก็ลง รีมูฟโซนไปปกตินะครับ
ใช่ทีนี้การโจมตีหลักฐานเนี่ยก็จะไม่นับ แอล พี เลยนะ ก็คือสมมติว่าตัวนั้นโจมตีมามีห้า
อ่า
แอล พี ก็จะเสียแค่หลักฐานเดียวอยู่ดี
ใช่ หรือไม่ก็ตีมาพลังหนึ่งล้านก็เสียแค่หนึ่งหลักฐาน
อ่าก็ หนึ่งหลักฐานอยู่ดีเพราะว่าค่า
อยู่ดีครับผม
แอล พี จะใช้ต่อเมื่อสันนิษฐานเท่านั้นเอง
เท่านั้นไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับการ contact
ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวกับการ action อ่า
ใช่ครับ หัวข้อสุดท้ายก็คือ cut in ซึ่ง cut in ก็คือเราอธิบายหมดแล้ว
ใช่ครับผม
อ่า
การปาไปปามา
มาไปมามาบวกพลัง
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆ
ครับผม
ของโคนันก็คืออธิบายง่ายๆ แบบนี่คืออะไรอธิบายง่ายง่ายสุด
อืม
ก็คือเราสู้กันด้วยการเก็บค่าคดี
ใช่ครับผม
โดยอาจจะมีการปล้นแย่งกัน
แย่งกัน แย่งหลักฐานกันสักนิดหน่อยอ่า
ใช่แย่งหลักฐานกันนิดนึง ซึ่งพอเราเก็บครบแล้วอ่ะ
ครับผม
เราก็จะสามารถสั่ง sleeve partner เพื่อจบเกมได้นั่นเอง
ครับผม แต่ก่อนที่จะ sleeve partner เพื่อจบคดีเราต้อง sleeve partner เพื่อ
อย่าลืม ใช่
ไขคดีก่อนอ่า
ใช่
แปลว่าอยู่ๆปุบปับอ่ะ เราไม่สามารถทำให้เกิดการจบเกมได้ภายใน turn เดียว ถ้าหากเรายังไม่ไขคดีต้องมี
ใช่ ใช่
turn หนึ่งไปคว่ำป้าย marker ก่อน
ใช่
แล้วก็ turn หน้าค่อยว่ากันอีกทีซึ่งจะไม่มีแบบอะไรอยู่ๆ
ใช่
เอ้ย เอาปิดเลยเหรอ
จบแล้ว
ไม่มีโอกาสให้เราแก้ตัว อ่า
ใช่ครับ รูปเกมก็จะมี turn ต่อ turn ให้เราสามารถแก้คดีกัน
ครับผม
แก้เกมกันไปเรื่อยๆได้
ครับ
ถึงอันนี้น่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
สำหรับวิธีการเล่นคร่าวๆ
ครับผม
ก็คือการ refresh deck
อ่า
อ่าอย่างที่เราบอกว่าตัวคดีตัวค่าไฟล์ก็เป็น top deck
ใช่
ตัวเลเวลคดีก็เป็น top deck การ์ดที่เล่นการ์ดที่จั่วทุกอย่างมาจาก
ครับผม
deck หมดเลย และ deck มีแค่
ใช่
สี่สิบใบเองตรงนี้ครับก็คือการ
ครับ
refresh deck นั่นเอง
อ่า
refresh deck จะเกิดขึ้นตอนต่อเมื่อเรา deck หมด
เด็กหมด
พอ deck หมดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอาการ์ดในกองรีมูฟอ่ะก็คือกองทิ้งทั้งหมดเนี่ย
ครับผม
ซับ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 แล้วก็กลับไปวางที่ deck เหมือนเดิม
อ่า
จากนั้นฝ่ายตรงข้ามจะได้เลเวลคดีหนึ่งเลเวล
อ่า ก็อีกฝ่าย ถ้าเรากองหมด
ใช่
แล้วเราสลับปุ๊บ อีกฝ่ายได้หลักฐานฟรีเลยหนึ่งใบอ่า
ใช่ได้หลักฐานฟรีหนึ่งใบ
ครับผม
ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่นโคนันการ์ดเกม
อืม ครับผม คลิปนี้เราอธิบายเป็นวิธีการเล่นพื้นฐานก่อนอ่า
ใช่ครับ คร่าวๆใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิป battle ที่เราจะอธิบายการเล่นเป็นช็อตต่อช็อตเลย
ครับผม ครับผม
ซึ่งตอนนั้นอ่ะคนจะเห็นภาพมากขึ้นแล้วแล้วคุณดูรับรองว่าดูสองคลิปนี้เล่นเป็นแน่นอน
ใช่ ใช่จะ
ถ้าถ้าเล่นไม่เป็นก็
ก็ดูใหม่อีกรอบ
ก็ดูใหม่อีกรอบ <laughs>
ก็มีอะไรก็สอบถามมาได้ในคอมเมนต์แล้วกัน
ใช่
พวกผมจะเข้าไปตอบกันอยู่ตลอดแหละอ่า
ใช่ อย่างรอบล่าสุดมีคนแซวเรื่อง decklist ว่าโพรงถ้ำใหญ่เป็นพังทลายสามใบลืมครับ
แปลกๆจริงแปลกๆจริงคอยไปตอบอยู่ตลอดเวลานะครับผมอาจจะไม่ได้เป็น
ใช่ครับ
account ร้านเพราะบางทีลืมเปลี่ยน แต่ก็ไปพูดคุยกันอยู่ตลอดนะครับอ่าก็มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามกันได้เลย
ใช่ครับก็มีอะไร ใช่ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิป
อ่า
battle ของทั้งโปเกมอนโคนันแล้วก็
ครับผม
Battle of ตลิ่งชัน
ตลิ่งชัน ครับผม
ผมบอกเลยว่าตอนนี้ช่องเราอะคอนเทนต์น่าจะจัดมาให้แบบจุกๆเยอะมาก
เยอะมาก <laughs> ไล่ทำกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียวเชียวครับผมอ่า
ใช่ครับใครอยากดูอะไรหรืออยากติดตามหรืออยากดูว่าไอ้คลิป battle โคนันยังไงก็คอมเมนต์กันไว้
ครับผมอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไล่ลำดับคอนเทนต์มาให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอน
อ่า ครับผมแต่สัญญาแล้วครับผมคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปเล่นที่แบบสอนเล่น
ใช่
อ่าแบบช็อตต่อช็อต
ใช่อันนี้ก็จะเห็นภาพมากขึ้น
อ่า ครับผม mechanic อะไรแปลกๆมามีท่าอะไรคำศัพท์แปลกๆมาอีกคราวนี้อธิบายหมดครบเลยอ่าโอเคครับผมมาสำหรับวันนี้ก็พี่เอ็ดกับพี่บินก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฝากติดตามโคนันไว้ด้วยเย้ หากอยากเริ่มเล่นการ์ดกับเรานะครับมาหาพวกเราได้ที่ CaptainCards เซียรังสิตชั้นสองดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับหากอยากดูคลิปเก่าดูตรงนี้ได้เลย